ขุดไป อย่าหยุดนะ ฉันต้องการแร่ไปสร้างโถส้วมเพิ่ม ขุดช้าขนาดนี้มันจะอยู่รอดไหมเนี่ย กะว่าฉันจะฆ่าแกทิ้ง ทำไม แกหันมาหาฉันทำไม มีเรื่องอ่ะ ทำไม จะขออะไร กูยิงทิ้งแม่งเลยนี่ แกขัดขืนผู้คุมเหรอ เป็นไงล่ะผู้คุมเชี่ย แม่งใช้แรงงานพวกเดียวกันเองอีก แทนที่ให้โถส้วมกูได้กูเป็นเหมือนเพื่อน ตายซะพวกหมู ฉันเจอแกแล้ว แกใช่ไหมที่ควบคุมมาเพื่อน กูดี ฉันไม่ยอมให้แกทำร้ายฉันหรอก ฉันจะฆ่าแก ฉันไม่รู้แล้ว ฉันจะฆ่าแกเหมือนกันแหละ แกเป็นแค่รุ่นใหม่ฉันรู้ แล้วมันทำไมไม่รุ่นเก่า โอ้โห เกินนะแก <coughs> ก็ทำขนาดนี้นะ แกหายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันอยู่นี่ต่างหากล่ะไอ้งั่ง กับดักฉันไหล แกนะ แกทำเจ็บแสบมาก ฉันจะฆ่าแก แน่จริงเหรอ เจ็ตแพ็กแกขยับไม่ได้แล้ว ฉันหนีก่อนละ สู้แกไม่ได้หรอก นึกว่าจะแน่ มาดูกันเลยว่าใครจะสู้เก่งกว่ากัน เออ ฉันจะควบคุมไม่ดู โอ้ยเงินที่ฉันลงขันไปนั้นมันหมดแล้ว ฮ่า กากว่ะ ฉันต้องได้เงินแม่งแค่คนเดียว แต่ฉันเป็นคนควบคุมให้พวกแกได้เงินนะ แกนะแก ฉันต้องได้เงินเพียงผู้เดียว แกไม่ต้องได้หรอก ฉันต้องได้แค่คนเดียว แกนะแก ฉันต้องได้มัน มา ไม่ฉันต้องหาที่ได้มัน เพราะฉันน่ะแข็งแกร่ง โอ้ยขอโทษทีตด โอ้แกเราจะสู้พวกเราทั้งกองได้ เดี๋ยวพวกเราโชว์ให้แกดู คิดเอาเองแล้วกัน ฉันมาแล้ว ดึงมันกลับเร็ว คนขับคอหักตายแล้วมั้งน่ะ แลนดิ้งก่อน